กระทรวงคมนาคมมุ่งมั่นพัฒนาระบบการคมนาคมขนส่งให้มีประสิทธิภาพ ให้ประชาชนสามารถเข้าถึงอย่างเท่าเทียม รวมทั้งพัฒนาให้เกิดการเชื่อมโยงโครงข่ายคมนาคมขนส่งทุกระบบ จากวันนั้นถึงวันนี้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีที่กระทรวงคมนาคมเดินหน้าพัฒนาระบบขนส่งอย่างบูรณาการ ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนทุกภาคส่วน และขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศอย่างยั่งยืน กับภารกิจเสริมสร้างศักยภาพ เพิ่มขีดความสามารถสู่การเป็นศูนย์กลางคมนาคมขนส่งและจราจรในภูมิภาคอย่างต่อเนื่อง โดยดำเนินการพัฒนาเชิงรุก วางรากฐานสู่อนาคต ทางบก ทางราง ทางน้ำ และทางอากาศ เพื่อให้ระบบคมนาคมขนส่งของประเทศ มีประสิทธิภาพ ปลอดภัย เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และให้ประชาชนทุกคนเข้าถึงได้อย่างเท่าเทียม กระทรวงคมนาคม ผลักดันนโยบายสู่การปฏิบัติ ขับเคลื่อนภารกิจ การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ด้านคมนาคมขนส่ง เดินหน้านโยบายเชิงรุกในทุกโครงข่าย พัฒนาโครงข่ายทางถนน เร่งรัดการพัฒนาทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง และทางพิเศษ เพิ่มทางเลือกในการเดินทาง และการขนส่งสินค้า เชื่อมโยงเมืองหลักไปสู่ภูมิภาค เพิ่มประสิทธิภาพการขนส่งและโลจิสติกส์ ขับเคลื่อนการแก้ปัญหาอุทกภัยอย่างยั่งยืน เพิ่มประสิทธิภาพความปลอดภัยทางถนน และแก้ไขปัญหาการจราจร ส่งเสริมการนำยานยนต์ไฟฟ้ามาใช้ในระบบขนส่งสาธารณะ เพื่อสิ่งแวดล้อมกับเป้าหมาย ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในภาคคมนาคมขนส่ง นำเทคโนโลยีมาใช้อำนวยความสะดวกและรวดเร็ว พัฒนาท่าเรือเชื่อมต่อการเดินทางอย่างไร้รอยต่อ เพิ่มขีดความสามารถของท่าเรือ รองรับการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศที่เพิ่มขึ้น เชื่อมต่อทุกระบบการเดินทางที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ศูนย์กลางระบบรางแห่งใหม่ของประเทศ พัฒนารถไฟทางคู่ ครอบคลุมทั่วประเทศ เติมเต็มโครงข่ายรถไฟฟ้าในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล เดินหน้าโครงการรถไฟความเร็วสูง และพัฒนาบุคลากรด้านระบบราง พัฒนาท่าอากาศยานและบุคลากรด้านการบินเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการรองรับปริมาณเที่ยวบินและผู้โดยสารเพื่อสนับสนุนการเป็นศูนย์กลางการบินในระดับภูมิภาค อีกภารกิจที่กระทรวงคมนาคมให้ความสำคัญและดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง ได้แก่การดำเนินงานเพื่อการพัฒนาสังคม และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน เพื่อให้ทุกภาคส่วนได้แสดงออกถึงการมีส่วนร่วมในภารกิจของกระทรวง และกิจกรรมที่ก่อให้เกิดประโยชน์แก่ชุมชน สังคม ส่งผลให้เกิดการพัฒนาของพื้นที่ต่างๆ ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคม ปลูกจิตสำนึกประชาชนคนไทย ให้รู้รักสามัคคี มีจิตสำนึกสาธารณะ มีความเอื้อเฟื้อ รู้จักแบ่งปันซึ่งกันและกัน ในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีกระทรวงคมนาคม จะดำเนินกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ ทั้งส่วนกลางและในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศตลอดปี ภายใต้ชื่อโครงการ รวมพลังคนคมนาคม เพื่อสร้างสรรค์สังคมที่ดี กระทรวงคมนาคม พร้อมเดินหน้าทุกนโยบายและแผนงานให้สำเร็จเป็นรูปธรรม ตามนโยบายรัฐบาล กฎหมาย ระเบียบที่เกี่ยวข้อง และหลักธรรมาภิบาล สู่การคมนาคมขนส่งที่สะดวก ปลอดภัย ตรงเวลา ราคาสมเหตุสมผล โดยคำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปี กระทรวงคมนาคม สร้างสุขทุกการเดินทาง